ครับปลูกเสร็จแล้วครับ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเบอร์3จัมโบ้แล้วก็เบอร์2อย่างละ10-20 ต้น ครับด้านนี้จะเป็นเบอร์9นะครับ เป็นเบอร์9ทั้งหมดเลย เพิ่งปลูกเสร็จนะครับพรุ่งนี้เช้าจะให้น้ำ บรรยากาศยามเย็นครับแดดร้อนๆนครพนม บอกเลยครับร้อนมากๆเลยครับ นี่ครับนี่จะเป็นเบอร์9ทั้งแถบเลยนะครับ แถบนี้ไม่พอนะครับ ขาด20กว่าต้นเดี๋ยวสั่งมาปลูกใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นหอมใบเตยนะครับ หอมใบเตย2ต้น อันนี้จะเป็น อะไรผมก็ลืมไปแล้ว ต้นสีดำๆ ไผ่นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์จัมโบ้นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์จัมโบ้ทั้งแถบนะครับ เบอร์จัมโบ้ไม่ได้ลงเยอะครับ ลงประมาณ10กอครับ10กอ แต่เบอร์9ลงเป็น100กว่าเลยครับเกือบ200เลยเบอร์9สู้ไม่ไหวครับ เบอร์จัมโบ้ราคาแพงครับ นะครับไอ้พันธุ์ไผ่นี่มาจากนี่นะครับสวนไผ่ธนยศโคราชนะครับ ดูสิครับแค่ปลูก ก็หน่อก็แตกออกมาแล้วครับ ต้องขอบคุณพี่ธนยศนะครับที่ให้ไผ่ คัดไผ่สวยๆให้นะครับ นี่ครับ พันธุ์ไผ่จากพี่ธนยศโคราชนะครับ ทั้งแปลงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้ำหมดเลยครับให้น้ำทั้งหมดเลย ให้โดยระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ นี่จะเป็นปั๊ม submerse นะครับดึงขึ้นมา ลงสระตรงนี้นะครับ นี่ ดึงลงมาสระตรงนี้ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ ให้น้ำโดย ระบบปั๊มหอยโข่งของพี่หมีนะครับ พี่หมีโซลาร์เซลล์ ขนาดท่อ 2 นิ้ว 1.5 แรง ใช้แผงโซล่า4แผงนะครับโซลาร์เซลล์4แผง นี่ครับ ปั๊ม submerse ปล่อยลงตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงน้ำตรงนี้เลย นี่ครับ โอ้ยร้อนมากเลยครับ พรุ่งนี้ต้องให้น้ำแล้วครับพรุ่งนี้ ปลูกแทบทุกไผ่นะครับที่กินได้ อันนี้ก็ทดลองนะครับไผ่ลวกหวาน จำนวน5กอนะครับ5เง่านะครับ5เง่า5เง่า ด้านนี้ก็จะเป็น ไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่เลี้ยง ดกพิเศษนะครับ ของพี่ธนยศไผ่หวานโคราชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ซางหมุน2ต้น นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับบรรยากาศครับชมบรรยากาศร้อนๆนะครับ ด้านนี้ค่อยขุดสระนะครับค่อยขุดสระต่อกัน ปีนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก็งบก็บานปลายแล้วครับ ด้านนี้จะเป็นที่3ไร่นะครับ3ไร่1งาน จะขุดสระประมาณ1งาน ต่อกับสระตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สามารถติชมพูดจาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ